ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
โอ้วันนี้ค่ะกลับมาเจอกันนะคะก๊อฟแก๊ปมาแทนพี่ก้องปิยะหนึ่งวันค่ะนางติดภารกิจค่ะ
ใช่พี่ก้องไป ไปดูหมอ
<laughs>
ชอบดูหมอชอบหาดูหมอว่าดวงจะได้แต่งงานไหมดูทุกวันนะ
ถามทุกคน
ก็เลยแบบติดงานก็เลยมาไม่ได้ก็ให้ก๊อฟแก๊ปมาแทน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราต้องเอ่อเมื่อเช้านี้บอยปกรณ์
ค่ะ เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาเองเนาะพี่พศเนาะ
บวช ใช่บวชนะเพราะว่าเห็นเห็นเขาโพสต์โพสต์กับน้องเฟย์อยากแต่งงานแล้วนะเพิ่งเห็นเมื่อคืนเอง
อ่า หรือว่าเขาบวชแล้วเสร็จแล้วเขาจะเบียดกับพี่พศ
น่าจะอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นนะไม่เวลานี้เราไม่ได้แต่งเรื่องเขานะเห็นใน
อ่า
ใน ไอ จี หรือใน TikTok จำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าอยากแต่งงานแล้วแล้วก็มีน้องเฟย์นอนอยู่ข้างๆนอนซบไหล่อยู่
ค่ะ อืม อ่า
แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ได้อ่านข่าวว่าบอยปกรณ์บวชนะเออดาราเขาแต่งงานกันไปหลายคนเลยนะหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะตั้งแต่ชื่ออะไรนะ
ใช่
เออ หมากปริน
อาจจะถึงวัยอ่า
หมากปรินเสร็จณเดชน์ณเดชน์เสร็จบอยก็ไม่แน่นะเพราะเขาบวชแล้วก็อาจจะแบบเบียดเลยเพราะเขารักน้องเฟย์มากนะ
ใช่ มากแล้วด้วยวัยด้วยเนาะกำลังดีถ้าเกิด
ใช่แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งกำลังจะบวชเหมือนกัน
อ่า ใครคะ
เจมส์จิ
ว้าสุดหล่อของหนู
เอ๊ะจะบวชแล้วจะเบียดกันหมดเลยมันบวชช่องสามเลยนะ
ยังยัง
เฮ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
ยังยัง
บวชช่องน้อยสีเลยนะ
ยังไม่มีรุ่นใหม่ๆด้วยกำลังแบบขึ้นมาแต่เจมนี่เจมจีนี่หนูเริ่มไปเห็นมานะตามขอแบบขอขมาขออะไรกับผู้ใหญ่ที่แบบในวงการที่แบบนับถือนะคะ
เหรอ ทำขอขมา ใช่เห็นเขาบอกพี่ก้องบอกว่ากำลังตามตามขอขมาพี่ก้องอยู่นี่เอ๊ะเขาไปทำผิดอะไรกับพี่ก้องหรือเปล่า
จริงเหรอเขาเคยมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า พี่ก้องเคยไปแบบว่าทำอะไรเจมจีหรือเปล่าเลยมาตามขอกันมากันเลยก็ถือเป็นเรื่อ่งราวดีๆนะคะที่แบบว่าเป็นเรื่องของผู้ชายเนาะที่ถ้าเกิดแบบอาจจะเบียดหรือยังไงก็อาจจะต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อนนะพี่พศ
ใช อืม ใช่ คือหมดไปเป็นแพ็คเลยนะถ้าแต่งงานทั้งสี่คนนี้แพ็คใหญ่เลยนะ
เกมลินทร์เนาะเกก็อาจจะถ้าเกิดบวชบวชแล้ว
อื ม เคสเคสด้วยเหรอ
บวชแล้ว
เคสเขามีข่าวอะไรกับอีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอมอม้ามอม้าใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่พศรู้เนาะ
เหรอ รู้
ไม่บอกตัวอักษรย่อได้ไหมดูอยากรู้ชื่อจริง
เห็นบอกว่าจะไป จะไปจะเป็นแฟนกับมอม้าอะไรนี้สักอย่างหนึ่งนะฉันไปเจอใน TikTok หรือไงก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอมองมาที่เพิ่งแบบว่า
เออ ไม่รู้มอม้ามึงต้องพูดมากเดี๋ยวโดนจับนี่
<laughs> ก็ถือว่าให้ไปตามกันดูนะคะกับความน่าสนใจนะคะกับข่าวในวงการบันเทิงแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ค่ะคุณหนุ่ม
เออ
กะลาเนี่ยมีข่าวอัปเดตนิดนึงพี่พศหลังจากที่ไลฟ์สดกันมาเมื่อคืนนะคะทั้งคุณหนุ่มแล้วก็คุณจูนแฟนนะคะแต่ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะทนายชัยพัฒน์นะคะเขาได้มาให้สัมภาษณ์ดีกว่าว่า
อืม ทนายของหนุ่มกะลา
ใช่ค่ะเป็นเออเป็นทนายของฝ่ายคุณจูนนะ
อ๋อคุณโจรคุณโจรพูด่ผิด
ใช เขาให้สัมภาษณ์ว่านะคะทางเรื่องเล่าเช้านี้เนาะได้บอกมาเลยค่ะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะที่คุณจูนเนี่ยภรรยาของคุณหนุ่มกะลาเนี่ยเขาได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายสิบล้านค่ะกับ
อ่า
แฟนอีกอีกท่านหนึ่งนะคะที่ที่มีการเปิดตัวไปแล้วเนี่ยสิบล้านภายในสามวันถ้าเกิดว่าไม่เอามาให้
อืม เหมือนเหมือน กรณีหนิงไง หนิงก็ฟ้องฟ้องฟ้องคนที่มามาเป็นแฟนมือที่สามอะไรอย่างนี้แต่แต่เห็น
ใช่ เป็นมือที่สาม ก็ถือว่าน่ากลัวนะคะต้องระวัง
เอ๊ะแล้วหนุ่มบอกเขาบอกเขาพูดเขาบอกเขาอยากจะหย่าเหรอ
คือเขาเหมือนกับว่าแยกบ้านมาอยู่แล้วสองปีเขาไปอยู่บ้านแม่แล้วแต่เขาดูแลลูกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
อ๋อ อืม
เรื่องที่มีคนบอกว่าเขาไปเปย์สาวนั่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะพี่โพที่เขาได้มาจากการทำงานเนี่ยแกรมมี่เนี่ยส่งให้แบบเข้าบัญชีคุณจูนตลอดอันนี้ฝั่งคุณหนุ่มเนาะแต่ก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือมีการฟ้องร้องอาอาจจะฟ้องร้องเนาะถ้าเกิดสิบล้านเนี่ยไม่ได้ถึงมือคุณจูนภายในสามวัน
อืม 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 เหรอแต่ฉันก็ว่าแบบว่าฉันว่าแบบข่าวใน TikTok บางทีมันก็เชื่อไม่ได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไอ้นั่นจริงไอ้นี่ปลอมก็อ่านหูไว้หูแล้วกันเพราะว่าเห็นเยอะไปหมดเห็นแบบ
ปลอม ใช่แต่นี่ทนาย confirm เลยนะว่าแบบฟ้องแน่นอน
อะไรไม่รู้ ใช
พี่โพ่สแล้วก็มีข่าวหนึ่ง
อืม
อดีตสาวกามิกาเซ่
น้องพิมพ์
ใช่
สวยมากวันนั้นเห็นถ่ายเซ็กซี่แบบอืมแล้วยังไงน้องพิมพ์เขาทำไม
คือน้องพิมพ์เนี่ยนะคะคือเขาเคยเอ่อออกมาออกรายการแล้วก็พูดถึงประเด็นที่ว่าเขาในชีวิตค่อนข้างลำบากยิ่งช่วงโควิดนะคะพี่พศแล้วก็ได้มีการช่วยเหลือปลดหนี้ทางบ้านด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ชาวเน็ตก็ไปจับสังเกตดีกว่านะคะว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเมื่อปีหกห้าเนี่ยนะคะ ไอ จี เฟซบุ๊ก ไอ จี ของครอบครัวน้องพิมพ์เนี่ย ไม่มีการลงรูป
อืม
ไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ทริปล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยมีพ่อมีลูกสาวทั้งสามคนแต่ไม่มีแม่
ฉันว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นวุ่นวายปัญหามันเยอะแยะซับซ้อนไปซับซ้อนมานี่มันเป็นเพราะพวกชาวเน็ตนี่แหละนะ
อืม <laughs> ไปขุด
คนอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะชาวเน็ตนี่แบบโอ้เก่งกว่า
ไปทำขุด เป็นชาวบ้าน
คนมีเรื่องเขายังไม่รู้เลยชาวเน็ตรู้เรื่องไปหมดแล้วฉันว่า
รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พยายามอย่างที่บอกว่าฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อชาวเน็ตมากชาวเน็ตนี่หลายทีแล้วนะสร้างเรื่องนู้นสร้างเรื่องนี้จนคนเขาเลิกกันจนคนเขาตีกัน
อ่า <laughs> ตีกันไม่เข้าใจกันเพราะว่าอะไรแต่แต่คือที่ชาวเน็ตเขาแบบว่าต้องไปขุดด้วยนะพี่โพก็คือแม่ของน้องพิมพ์เนี่ยเขาออกมาพูดเอ้ยออกมาโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก ในช่วงสองสามวันนี้คือแบบว่าดราม่ามากคือแบบว่า
อืม
คล้ายๆว่าว่าว่าน้องพิมพ์โดยตรงเลยอะมาแหกลูกสาวเลยอะแต่ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการเหมือนกับว่าออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งน้องพิมพ์แล้วก็ฝั่งคุณแม่ก็ต้องติดตามกันต่อไป
อืม อ่ะไปที่วัดพระศรีมหาธาตุนะมหา เอ่อวัดศรีวรวิหารบางเขนนะครับส่วนเบรกสามนี่เรามานี่เลยเห็นจานใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อนี่มาซดของอร่อยจากร้านยำแหลกปลาแดกเริ่ด
วรวิหารอ่า เออ
เดี๋ยววันเบรกสามเรามาชิมกันแต่อย่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปจะไม่ได้ชิม
เออ ของอร่อย
อะไรเนี่ย โอ
ปลาร้าแบบนัวๆเกาเหลาเป็นภูเขาไฟเลยพี่พศอ่า
้ ใช่ร้านนี้เด็ดจริงเราถึงเอามาออกนะครับอ่ะช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ใช่ ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะ วันนี้ครับอยู่เราสองคนครับเจนฮะ
ค่ะ ก๊อฟแก๊ปค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะฮะมามูครับแล้วก็ขอพรนะครับกับพระบรมสารีริกธาตุที่นี่เลยครับกับวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนครับ
อ่า โอ้ยต้องบอกเลยค่ะเจิ้นเดินทางสะดวกมากนะคะแค่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็สามารถจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าครบจบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับ ครับไปครับ
ไปเลยค่ะ
วัดพระศรีมหาธาตุมีถาวรวัตถุที่สำคัญคือพระเจดีย์ศรีมหาธาตุซึ่งภายในมีเจดีย์องค์เล็กประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและที่ผนังมีช่องบรรจุอัฐิของผู้ทำประโยชน์แก่ประเทศครับ
รัฐบาลไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้เดินทางไปขอพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียรวมทั้งกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ทั้งห้ากิ่งจากต้นที่สืบเนื่องมาจากต้นที่พระโคตมะพุทธเจ้าเสด็จประทับและตรัสรู้พร้อมดินจากสังเวชนียสถานคือสถานที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนาและที่ปรินิพพานรัฐบาลได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกิ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์และดินดังกล่าวมาประดิษฐานที่วัดซึ่งกำลังสร้างนี้ได้มีการตั้งนามวัดว่าวัดพระศรีมหาธาตุจ้า
คุณผู้ชมครับมาที่แห่งนี้ครับคนนิยมมาขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตครับ
ค่ะแล้วก็จะช่วยเสริมนะคะบารมีมีกำลังใจค่ะเพื่อต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปมูจุดต่อไปกันเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับในวันสำคัญต่างๆครับสำหรับท่านใดนะครับที่มาที่นี่ครับก็สามารถเข้าไปไหว้นะครับพระศรีสัมมาพุทธมุนีครับและพระพุทธมงคลมุจลินครับสามารถเข้าไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับโดยกิจกรรมภายในวัดนะครับมีตั้งแต่ช่วงเช้าครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรไหว้พระถวายสังฆทานครับสวดมนต์ภาวนาและก็นั่งสมาธิภายในเจดีย์วัดพระศรีมหาธาตุครับ
ค่ะ อืม ค่ะเราต้องบอกนะคะว่าวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนี้นะคะเป็นหนึ่งในสิบวัดอารามหลวงชั้นเอกในกรุงเทพมหานครนี้ค่ะกว้างใหญ่มากนะคะแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะสวนจัดแต่งรอบๆเลยพี่เจิ้น ร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดรถสะดวกนะคะ เดินทางก็ง่ายด้วย บี ที เอส ค่ะ มาลงที่วัดพระศรีมหาธาตุเลยค่ะ
ใช่ครับ รวมถึงครับสามารถมาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุในพระมหาเจดีย์ไหว้พระศรีสัมพุทธมุนี พระพุทธมงคลมุจลินทำบุญพระประจำวันถวายสังฆทานรวมถึงชมต้นพระศรีมหาโพธิ์จากอินเดียครับ
ค่ะ อืม
รวมถึงครับถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับแล้วก็ให้ทานปลาเรียกว่าครบจบที่นี่ที่เดียวครับ
อ่า โอ้หมูปังเฮงครับเลิศนะต้องบอกเลยต้องมานะคะคุณผู้ชมค่ะเออ
ครับผมนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปที่สตูดิโอครับ
ค่ะ ค่ะ ก้องซด พชร์มู
ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเราไปกินยำกันดีกว่านะครับ
ค่ะ อุ้ยน่ากินมากค่ะ
เนี่ยยำยำอยู่ข้างหน้าเราวันนี้ยำมาจากร้านยำแหลก ปลาแดกเริ่ด
เออ
อยู่ที่สายไหม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเจ้าของคุณอะไรกับคุณอะไรนะ
ครับผมนะครับป้อนะครับธนภวิทย์ธีรเศรษฐศักดิ์นะครับ
คุณป้อกับคุณ
ครับผมท็อปครับธนวัฒน์เออธีพัฒสุพัฒน์ธีรเศรษฐศักดิ์ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นเจ้าของเปิดมากี่ปีแล้วร้านนี้
นะครับร้านเราเปิดมาเข้าปีที่สี่แล้วครับ
ค่ะ
อ่า
ครับตั้งแต่เริ่มนะครับคือตัวเองอะครับป้อเองอะชอบในเรื่องของอาหารแล้วก็ชอบในการทานยำนะครับก็เลย
อืม อืม
ปกติก็เป็นพนักงานทั่วๆไปครับจบมาก็คือจบมาก็
ค่ะ
ทำงานนะครับ
อืม
อ่า
ทำงานก็คือเป็นพนักงานทั่วไปแล้วก็รู้สึกว่ารายได้มันน้อยแล้วก็เลย เอาเอาความชอบครับเปิดทำยำส่งกับ Delivery เพื่อนทั่วๆไปแล้วก็แล้วได้รับกระแสตอบรับดีแล้วก็เลยเหมาะหาทำเลที่จะทำร้านยำต่อไปอะครับ
อ๋อ อ่าก็เปิดร้านเลย
อืมครับ
ที่สายไหมใครใครเป็นคนเริ่มก่อนสองคนนี้
อ่าจริงๆช่วยกันคิด
ก็ ใช่
อ๋อไม่ใครเริ่มจีบใครก่อน
ช่วยกันคิด
<laughs> แหมมุกนะพี่บอล
แล้วก็เข้าหุ้นกันทำเลยเหรอ
ใช่
ครับ
แล้วแล้วทำไมถึงเลือกเป็นอาหารยำล่ะ
ครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นจริงๆร้านเราเปิดแรกอ่ะจะเป็นยำทั้งหมดเลยครับไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีส้มตำไม่มีอาหารอื่นเพราะจริงๆอยากจะเปิดร้านเป็นร้านเล็กๆตามคูหาเฉยๆครับ
อ่าฮะ
อ่า
แต่ด้วยความที่เราเลือกทำเลอ่าใหม่เลือกอ่าเราเราถูกใจทำเลนี้เราก็เลยแบบว่าเลือกเปิดร้านใหญ่ขึ้นเป็นแบบสวนอาหารนะครับ
อืม ก็เลยยำอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นชื่อก่อนดีไหมเผื่อ
ครับ
ครับ
ใครอยากจะทานก็โทรไปสั่งได้นะที่เบอร์ข้างหน้าจอเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ศูนย์เก้าสี่ อ่ะน้องบอก
เก้าสี่
เก้า
ซิตาม
ห้าหกเจ็ดหกสองครับ
สี่ห้าหกเจ็ดหกสองครับ
โอ้อันนี้ตัว
เออนะครับ
ครับ
จริงร้านยำย่านสายไหมเลยเนาะ
มี
ใช
สั่ง
ครับ
่
สั่งได้ที่ไหนมั่ง
เออ
มีอะไรไปส่ง
อ่า
Delivery อ่ะ
ใช่ครับร้านของเรามีครับอ่ามี Delivery ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่า GrabFood ไลน์ แมน Foodpanda และรวมถึงอ่า
ค่ะ
ฮอลลีวูด
โรบินฮูด โรบินฮูดครับผม
ค่ะ
โรบินฮูดนะอ่ะ
มีหมดเลย
ใช
ครับแล้วก็ร้านเราก็แบบมีที่นั่งทานครับกว้างขวางและมีที่จอดรถอย่างดีแล้วก็มีห้อง
แส่ดงว่า อ๋อ
ใช่มีห้องแอร์
แอร์ด้วย
เป็นร้าน
โอ้โห
ด้วย
ด้วยเป็นร้านด้วยแล้วก็
ครับ
Delivery ด้วยนะครับใครสนใจใครที่อยู่แถวแถวสายไหมก็ลอง
Delivery ด้วย
search ไปเลย
ใช่
ครับ
นะครับไปใน YouTube ไปได้มีไหมในใน Facebook อ่ะ
Facebook ครับผม
ใช่ครับ
Facebook
พิมพ์เลยว่าอะไร
ชื่อเพจชื่อเพจว่าร้านยำแหลกปลาแดกเริ่ดแอสสายไหม
ยำ ใช่ครับ
โอ้โห
ครับผม
อ๋อเนี่ย
แต่ก่อนที่จะมาแนะนำเมนูนะคะ ต้องบอกก่อนวันนี้เนี่ย
อืม
ทางร้านนะคะ คุณป้องคุณท็อปเนี่ยมีโปรโมชั่นมาฝากรายการเราด้วยคืออะไร
ใช่
ใช่
คะ
ครับ
แล้วครับ
สำหรับแฟนๆรายการก้องซด
โอ้
พชร์มูนะมีโปรโมชั่นอะไร
อ่าสำหรับรายการอ่าก้องซด
เออ
พชร์มูนะครับทางร้านยำแหลก
ครับ
ปลาแดกเริ่ดของเรามาที่นี่เราจัดโปรโมชั่นเด็ดๆให้เลยครับผมสำหรับใคร
อ่ะ อ่า
อืม
ที่ผู้ชมรายการทางรายการอยู่นะครับทางบ้านอยู่
ค่ะ
แนะนำว่าให้ถ่ายรูปหรือแคปแคปหน้าจอนะ
แคปหน้าจอ
เออ
ครับมาที่พนักงานหรือว่าในส่วนมาที่ของท็อปคุณป้อ
ที่ตอน
ที่ร้านเลย
เอง
อ่าได้ลดส่วนลด
ใช่และทางร้านของเรามีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหแต่เฉพาะสิบท่านแรกเนาะใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบ สิบท่านแรก
ใช่ใช่เฉพาะ
ครับ
เท่านั้น
สิบท่านแรกครับ
ต้องรีบไปนะคะ
เออ
แต่ทีนี้พี่โพสหอมมาก หนูอยากรู้แล้วเมนูมีอะไรบ้างที่ร้านเนี่ย
อ่า อ่าอ่าเมนูนี้เลยเมนู
ครับ
อ่า
เมนูอันนี้พวกนี้มาทั้งหมดนี้คือ signature ของร้าน
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เมนูอะไรเมนูแรก
คัดมาเด็กๆนั้นเลย อ่าเมนูแรกนะครับเป็นตำหลวงพระบางปูม้าครับผมเห็นตัวใหญ่ๆจานใหญ่ๆอย่างนี้ราคาไม่แพงครับพี่พศราคา
อุ้ยน่ากินมาก
อืมนะ
แค่สองร้อยบาทเองครับ
สองร้อยอุ้ยสองร้อยบาทจานเบ้อเร่อเลย
อ่าส่วนส่วนตัวเส้นนะครับเป็นเส้นมะละกอครับแต่ว่าเราใช้วิธีการฝานบางๆใช่ใช่
ฝานแบบหลวงพระบาง
อ่า
แล้วก็สูตรตำนะครับเป็นสูตรตำหลวงพระบางแท้ๆเลยแล้วแต่ทางร้านเราขอมาปรับ
อืม น่ากินนี่ท่านผู้ชม
ปรับให้มันเป็นของสูตรเฉพาะพิเศษของทางร้านครับ
น่ากิน
ปู
มีตะแกบ
มาก
สด
ใช่
น้ำลายไหล
สดนะแบบ
เดี๋ยว
ใช่พี่
นี่มี
เดี๋ยวลองชิมได้
บอส
สตอด้วยส
เลยครับลองชิมได้เลย
ต้องชิมแล้วเมนูต่อไปนี่ล่ะคะโอ้
ตอท่านผู้ชม
อ่าส่วนเมนูนะครับเป็นกุ้งแก้วแช่น้ำปลานะครับผมเราคัด
กุ้งเด้งมาก ค่ะ
อืม
ไซส์กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยครับแล้วก็เราดองด้วยสูตรน้ำปลาแล้วก็
ค่ะ
อืม
น้ำตาลนะครับ
เอ๊ะน่าจะใส่ให้เต็มเต็มไปหน่อยนะเนี่ย
อ่า
อืม <laughs> น่ากินมากมาหน่อย
อ๋อเอามาน้อยแต่ที่ร้านแต่ที่ร้านเต็มเลย
พอดีพอดีกุ้งขาดตลาดพี่พศ
อันนี้เอามาน้อยแต่จริงๆ
เราเรา
กุ้งมันหกไปสามสิบตัวแต่
เยอะตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเป็น
จริงๆ
ปู
กุ้งตัวใหญ่
ขาดไปห้า
ตัวใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่
ตัว
ใช่ครับเราแนะนำให้ทานกับคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่กระเทียมดอง
กระเทียมโทนแล้วก็มะม่วงครับจะเข้า
สูตรทาง
เท่าไหร่อันนี้
กันดี
ร้านเลย
เท่าไหร่
อาจารย์นี้สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทจะมีเพิ่มอีกห้าตัวนะ อ่า
<laughs> แล้วอันนี้ล่ะคะอุ้ยหอย
ครับ
ครับ
นางรมคนชอบ
ส่วนอ่าส่วนตอนนี้
ยำหอยนางรม
ครับหอยนางรมทรงเครื่องครับอันนี้ไอ้
ไม่ใช่ครับเป็นอ่าตำ
ยำหอยนางรม
เหลาเหลาหอยนางรมครับ
อ่า
เหลาหอยนางรมอย่าไป
อ๋อแล้วนางรม
ครับ
พูดผิดนะเหลาหอยนางรม
ครับเราหอยนางรมตัวนี้นะครับเราใช้หอยนางรมค่อนข้างตัวโคตร
สดสด
สุดสุดสดๆใหญ่ๆเลยครับ
เออ
ครับ
อ่า
ไปเป้งคลุกเคล้ากับน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านครับผม
อันนู้นล่ะ
อันนี้ล่ะค่ะ
อันนี้เป็นตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ค่ะ
ครับตำข้าวปุ้นจะอ่า
ตำข้าวปุ้นคือตำข้าวเหนียวเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ขนมจีนครับพี่พศ
ตำเส้นขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนอ่ะเราก็คลุกเคล้ากับน้ำน้ำตำสูตรของทางร้าน
ได้เลย น้ำลายไหลค่ะ
อ่า
แซ่บครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ครับอันนี้
โน่นดิข้ามไปหม้อนั่น
อันนี้อันนี้เอามา
อ่าอันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรของทางร้านก็จะใส่ในส่วนของแบบว่าอ่ากะเพรานะครับ
อ่า
โอ้
เพื่อความเผ็ดหอมแล้วก็
ร้อนแรง
พริกพริก
ใช้พริกพริกแห้งนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
สูตรของร้านจะทานแล้วมันจะอ่าเร่าร้อนแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เออ
มากๆครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่นี่ทุกทุกร้านก็มีแต่ร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นคือ เนื้อไก่ตีนมันนุ่มตีนนุ่มแล้วก็
เปื่อย
ลุยเลยอ่ะ
ที่สำคัญคือน้ำน้ำเมื่อกี้
ครับ
สดแซ่บ
กินไปนิดนึงน้ำอร่อยมากแบบว่าแซ่บแบบ
แซ่บมาก ครับ
โอ้นะ
เฮ้ยร้อนแรงนะคะ
อืม
ครับอันนี้เป็นยำคอหมูย่างครับอันนี้
อ่ะแล้วอันนี้ล่ะ
ค่ะ
สูตรเรา
ยำคอหมูย่าง
จะจริงๆจะมีสูตรปลาร้าและไม่ปลาร้านะครับอันนี้เราทำสูตรไม่ปลาร้ามาให้นะครับอันนี้อร่อยมากๆนะครับเป็นสูตรของทางร้านกินกับท็อปปิ้งเราก็จะมีอ่าในส่วนของข้าวโพดและก็มะม่วงเป็นสูตรของทางร้านครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจานใหญ่หยุดไว้ก่อนอาจารย์นี้ก่อนนี้
อ่า
อ่าอันนี้ปู
อ่า
อะไรเนี่ย
ไข่ดองครับนี้
ค่ะ
ปูแล้วคัดไซส์เอง
เยอะมาก
อ๋อนี่ไงปูไข่ดองเห็นป่ะ
แล้วก็ ดองเองด้วยครับอันนี้เป็น
ค่ะ
ไข่ไหมเนี่ย
ปูที่เราเลือกเองนะครับตัวนี้นะครับเหมาะมากสำหรับการทานน้ำยำแบบนี้
อืม เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำยำแบบปลาร้าไม่แบบปลาร้านะครับจะ
ลืมพูดชิม
นี่พอแนะนำหมดแล้วต้องบอกก่อนเลย
ทำให้รสชาติแบบอร่อยจริงๆ
เอออาจารย์ใหญ่ก่อนมาตักเลยมาตักเลยเร็ว
คุณ จานใหญ่ก่อน จานใหญ่จานใหญ่นี่อะไรคะแนะนำก่อน
จานใหญ่อ่า อันนี้ก็เป็นยำแหลกรวมเวอร์นะครับอัน
มาเลย
เป็น signature
นี้รู้ไหมครับราคาเท่าไหร่พี่พศ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
สามร้อย
ทายก่อน
สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยเหรอ
สามร้อยเก้าสิบเก้า
หลุดตัง
โอ้
บาท
ถูกมาก
ยเธอร้านอื่นฉันไม่กินเจ็ดแปดร้อย
คุณมากมาก
ใช่
นะเนี่ย
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ครับเป็นเป็น sig เป็น
นี่
signature ของร้านยำของเราเลย
ได้ทั้งครอบครัว
นี่ฉันลืม
signature ข้างหลังต้อง
คนมาชิม
เวลาหมดแล้วค่ะ
บอกก่อนนะคะอันนี้
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
ต้องต้องแนะนำก่อนนี่คุณมาลี
ขออนุญาตนะคะ จ้องนานละ
ดิ
คุณมาลีคุณพีทนะคะแล้วก็คุณหวาหวา
เอาเลยชิมเลยชิมตรงนี้เลยแล้วพูดเลย
ครับเชิญครับเชิญครับ
ตัวแทนหมู่บ้านค่ะต้องมาชิมเลยแล้วก็บอกเลยว่าแบบว่ารสชาติเป็นยังไงคุณพีท
โอ้ยขอโทษทีลืม
จ้องนานละ
อยากทานอะไรคะ
เอานั่นเลยค่ะกุ้งแช่น้ำปลา
ลืม
เชิญเลยค่ะคุณ
ค่ะ
อ่าเอาชิมเลย
หวาหวาอยากทานอะไรคะคุณหวาหวา
ว่าหวาเลย
ได้แม่
ชิมแล้วพูดตรงนี้เลยเข้าปากปุ๊บแล้วพูดเลย
เราสามารถตีได้เลยเหรอ
ได้เลย
บอกได้เลยว่า
ใช่ครับ
และลงได้
แบบว่า
กินกินกับ
เลยเหรอ
เพราะ
กระเทียมโทนด้วยนะครับจะ
เออ
กระเทียมโทน
เข้ากัน แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
เพราะร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อในย่านสายไหมแล้วคุณมาลิเป็นไงบ้างกินอะไรเข้าไป
คอหมูย่างดีมากเลยอ่ะ
รสมา
เออ
ชุ่มฉ่ำมากเลยคอหมูย่าง
มันรสชาติออกยังไงครับเพราะอันนี้คือเขาจะมีสูตรแบบใส่ปลาร้ากับไม่ปลาร้า
อันอันนี้รู้สึกจะไม่ใส่ปลาร้าเนาะ
ไม่ใส่ปลาร้า
ใช่ครับจะไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้าก็หอมนะเอาจริงๆไม่ใส่ปลาร้าก็หอม
อืม
อืม
ก็คือรสกลมกล่อม
อ่า
ครบรสสามรสค่ะ
อืม
นี่
มา
ไม่
มุมนั้นรออยู่แล้ว
อย่าเพิ่งไม่ต้องห่วงว่าไม่อร่อยเพราะดูหุ่นแต่ละคน นะชิมทุกวัน
ท้องอยู่ค่ะแม่
เออ
อันนี้ดูกุ้งขาวดูกุ้งขาวใหญ่มากคุณขา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม ไมโครโฟน
ว่าว่าเป็นไงบ้าง
อ่ะไม่เคยมาออกอะไรทีวีเหรอ
เลิศนะ ซีฟู้ดเด็ดมากแม่แล้วก็กุ้งคือกรุบกรุบกรุบเลย
อ่า
อ่าก็
สดจริงใช่ไหมอย่างที่แบบเจ้าของบอกเลย
น้ำ น้ำปลาร้ายำกับตำจะแตกต่างกันนะครับผมจะใช้ใช้น้ำ
แต่
อ๋อ
ปลาร้าคนละส่วนสูตรกัน
แต่สำหรับ ผู้ชมทางบ้านถ้าไม่ทานปลาร้าก็บอกทางร้านไปว่าไม่ใส่
ใช่มีสูตรไม่
ใช่
ปลาร้าก็เป็นยำปกติ
ปลาร้าด้วย
ใช่นี่คุณพีท
อ่ะคุณนี่อะไร
อืม
คุณทานกุ้งเข้าไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีโชว์แล้วเนี่ย
เจ้าแม่ไพ
หนูเอาไม้มาสิ
เจ้าแม่ไพมัน
เออ
อร่อยมาก
อันนี้คุณทานกุ้งเข้าไป
กุ้งเด้งดุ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 ้งอืม
ใช่ อันนี้คุณลองนี่หน่อยสิ
อืม
อันนี้หอยนางรม
หอยนางรมค่ะเขาแบบสดๆ
อันนี้เป็นเหล่าใช่
เราเรา
เลย
ไหมคะ
ใช่อ่ะ
หอยนางรมครับ
กินตำหลวงพระบางหน่อยรู้จักไหมเนี่ยเนี่ย
เส้นนี้เลิศเลย
อุ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ
รู้จักรู้จักเป็นแบนๆยาวๆ
ตัวใหญ่มาก
เส้น
อ่า
ดูดิ
มะละกอ
ใช
ดูดูดู
่
ตัวเท่าบ้านคนนะคุณผู้ชม
อืม อืมอุ้ยยังเหลืออีกสองนาทีกินได้หมด
ใคร
เป็นยังไง
แล้วนะ
สนใจโทรเบอร์อะไรคะ
บ้าง
อ่าโทรเบอร์มาที่นะครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด หก สองนะครับหรือว่าทักไปที่เพจใน
ค่ะ
Facebook นะครับว่าร้านยำแหลกปลาแดกเริ่ดแอดสายไหมครับผม
ค่ะ
นะให้สามสาวบอกอีกทีนึงว่าอร่อยจนต้อง
กราบ
กราบเลยค่ะ
นะครับก็อย่าลืมไป
เดี๋ยวเราจะตักให้กินอีกนะเพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะทั้งสามท่าน
ใครกินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าใครไม่ไม่ทานปลาร้าก็บอกว่าเออไม่ต้องใส่ปลาร้าเดลิเวอรี่ถึงที่บ้านเลย
ใช่
ครับ
ความจัดจ้านเหมือนเดิม
นะครับ และที่สำคัญ <coughs> น้ำปลาร้าทางร้านทำเอง
ใช่ครับมีจำหน่ายที่ทางร้านนะครับใครที่
ใช่ค่ะ
นี่
สนใจนะครับผมทักมาที่เพจได้เลยชื่อเพจ
ค่ะ
อ่า
เหมือนเดิมครับยำแหลกปลาแดกเริ่ดแอสสายไหมครับ
ครับ
โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้
อ่ะขวดนี้ห้าสิบห้าบาทครับไม่แพงเลย
ถูกมาก
ใช่
เยอะมาก
ห้าสิบห้าบาทใช่
ห้าร้อยมิลห้าร้อยมิลครับ
ห้าร้อยมิล
ห้าร้อยก็ครึ่งลิตรเลยพี่พศกินได้แบบว่าโอ้โหสองสามเดือนแล้วต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ทั้งหมด ทั้งหมดทั้ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยบอกเลยว่ามันมันอร่อยหรือไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำปลาร้าแล้วนี่เป็นสูตรของทางร้านเขาเองอย่าลืมไปนะสายไหมใกล้ๆในแค่นี้เอง
น้ำปลาร้าใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
นะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะทางร้านนะคะยำแหลกปลาแดกเลิศนะคะของจัดจ้านย่านสายไหมคุณผู้ชมถ่ายภาพนะคะบนหน้าจอแล้วเอ่อ
ถ่ายตอนนี้เลยก็ได้ลดห้าเปอร์เซ็นต์
ถ่ายตอนนี้เลยแล้วก็แคปนะคะไปโชว์ที่ทางร้านนะคะเพียงสิบท่านเท่านั้นนะคะจะสามารถมีส่วนลดนะคะได้ส่วนลดจากทางร้านห้าเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะถ้าเขาเดลิเวอรี่อันนี้ได้ได้ลดไหม
อ่ามันจะมีโค้ดส่วนลดของแต่ละแอปอยู่แล้วครับ
อ๋อมีอยู่แล
อ๋อแต่นี้ถ้า walk in ไปที่ร้านเลย
้ว
ใช
อืม่อ่ะ
สิบท่านแรกนะคะรีบแคปหน้าจอเลยค่ะเพราะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะยำแหลกปลาแดกเลิศเมื่อกี้คุณทานอะไรเข้าไปอีกคะ
ของน้องลมค่ะดื่มแล้ว
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากไม่คาวเลย
กราบไหมคะ
กราบมากเลยค่ะ
ต้องกราบเจ้าของด้วยคุณวาคุณต้องชิมนะอันนี้คือแบบจานใหญ่มากคุณมารีทานอะไรเข้าไป
ได้เลย
ตีนไก่ดีมากเลยอ่ะ
ลุยไหม
เออ
รูดก็คือรูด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 
รูด
เนื้อออกเลย
เลยใช่
เออลักษณะการรูด
คอลลาเจนทั้งนั้นเลยแล้วรสชาติเป็นยังไงคะนี่มาพร้อมไฟ
ใช่ดีมาก แซ่บมากนะ
อันนี้ถึงเครื่องมากเลยนะ
น้ำแซ่บมาก
ถึงเครื่องมากเนี่ยเห็นไหมฮะ เครื่องล้น
คำแรกคือรู้เลย
ใช่
โอ้โห
ๆเครื่องเขาหนักแน่นเลยอ่ะ
อ่ะ อย่าลืมไปทานกันอยู่ที่ยำแหลกปลา
ครับ
ประแดกเลิศ
ปลาแดกเลิศสายไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งหมดสอง สี่ หก เจ็ดคน
หลายคนหลายคนคุณแม่
ลาไปก่อนเพราะว่าเราจะขอซอยบนโต๊ะนี้ให้หมดก่อนใครอยากทานก็เดลิเวอรี่เข้าไปนะครับเอาวันนี้เราลาไปก่อน
ค่ะ เออยังไงก็ขอบคุณนะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ั บ
ครับสวัสดีครับ
ก้องซด พชร์มู